เบิ่งโลดครับสวนนี่
เป็นไงครับสวนนี้ครับ
ครับนี่ผมลงทุน
เบิ่งจาก
3,000 นะครับแต่ว่าขายแล้วได้ 20,000 ครับ
เบิ่งจากผลผลิต
แถวเดียวนี่ 20,000 นะครับ แถวนี้ก็ 20,000 แถวนี้ก็ 20,000 บางที่ครับการเกษตรเฮา
คือ
แม่นว่าบ่
ตั้งแต่ผมเลิกใส่ปุ๋ยเคมีนี่งาม
คือจังสี่ครับ เรื่องเคมีเรื่องสารเคมีนะครับเรื่องสารเคมีเรื่องปุ๋ยเคมีเรื่องยาเคมีบ่ต้องเป็นห่วงครับ
ใส่เป็นปกติ
นะครับ ใส่ปกติอยู่แล้วครับใส่ ปริมาณแน่นอนที่กันครับ
ข่อยสิไปลง YouTube เลยนี่
อย่าว่า
โอ้ยอีหลีแล้วนี่นี่ครับนี่ เบิ่งที่ครับดอกงามงามนี่
แม่นอันนี้ สิออกดอกแล้วครับแต่ว่าฝั่งทางนี้เขาตะลงใหม่
แม่น
นะแล้วก็มีข้าวโพด ข้าวเหนียวบานเฮาต้ม
สวนผู้ใดนี่ สวนเจ้าหรือสวนเขาเจ้า
สวนผมครับสวนผมดูแลเองครับตัวนี้กระบวนการผลิตทุกอย่าง
<laughs> ขีดตัวอยู่บ่นี่
ไล่ตั้งแต่การหมักปุ๋ยชีวภาพมาลงนะครับนี่เบิ่ง้ผักเขาสิงามเลยครับ
ว้า โอ โอ้หลายขนาดเลยพี่น้อง <laughs> ตัวมันไทยตัวที่ตัวเดียวนี่บ่แม่นว่า แม่นอยู่แม่จักสวนผู้ใด <laughs> ไปยังไปเอาหญ้ามาให้งัว บ่ครับ โอ้ยเขาเจ้า
เกี่ยวเองบ่แม่
หญ้าก็ยังงามเนาะผักสิบ่งามจังไหนเนาะแม่เนาะ
แมน
โอ้ยเป็นตะหวานเนาะ <laughs>
มันนั่นปลูกรุ่นนี้หัวบ่ใหญ่คือรุ่นก่อน
บ่ครับ
รุ่นก่อนดอกข้าวก้นคู่
อืม
อยู่พูนแปลงพุ่น
เดี๋ยวมันนั่น
นี่ไงสีเขียวเลือก
นี่บ่ต้นเขียว
นี่พันธุ์เขียว
อ๋อนี่มอคคารี่ลูก
ลูกเบิ้ง
นี่มอคคารี่พอซื้อไปให้นะเห็นไหมนี่หัวมอคคารี่ เห็นไหม
นี่ครับต้นทุนของชาวบ้านนะครับว้า
เอาครับ
ลงมือสร้างลงมือทำครับ
เอาตัวใบมันหน่อยเป็ดได้บ่
ได้เบิด
เป็ดให้ไก่เนาะ ตัวนี้
แต่ใบนี่เพิ่นกินกันมาครับนี่ปกตินี่
บ่
บ่กินกันมันบ่กินแต่หัวมันบ่
กินแต่ดอก
การมันก็แสบอยู่
การมันอ่อนๆกับพัดได้
แม่ครับการอ่อนนะแม่เนาะ
แม่60ซองหนึ่ง นี่ยางละซองยายซื้อมานี่ยางละซอง ยางละซองก็ปลูกไปพุ่นอยู่ท้อง
นี่
ช่วงหนึ่งนี่ให้หนึ่ง
พุ่นก็มี อุ้ย
แถวหนึ่งตัว
หลายหลายแมนเบิดนี่ซองหนึ่งนี่
บ่
แปลงทั้งนี้กับแปลงทั้งนี้กับอีกให้หนึ่งอยู่พุ่นพูนให้
ทั้งข้างล่างทั้งข้างบน
ดูแลยากป่ะครับนี่ดูแลยากป่ะ
อืม
ก็ธรรมดานี่แหละนี่ก็คือใส่ปุ่นเพื่อเดียว
ใส่ปุ่นขี้งัวแล้วก็น้ำเฮานี่เนาะ
แมน
เขาเอาไปบงก่อนบ่แม่หรือว่าลง
แมนแมนบงก่อน
บงเป็นหนาเนี่ยมันขึ้นแล้วก็จะเอามา
เดี๋ยวเสียเมื่อกี้ยังบอกว่าสวนผมสวนผมเมื่อกี้นี่เริ่ม
อ้าวเจ้าคือว่าสวนเจ้าว่าหั่นนี่
นี่ก่อน
บ่ของผมจะหุ่นครับ
วานเม็ดมัน
<laughs>
ครับ
ขึ้น
วันที่แปลง
ประมาณเดือน
แล้วก็ยังไม่ย้อนปลูกเป็นแถว
ถึงเดือนนี่แหละ ต้นได้ใหญ่ก็ลกมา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 
อ๋อ
ซองหนึ่งมันจะได้หลาย นี่บรอกโคลีป้องหนึ่งก็ได้งานนั่นกับอีกให้หนึ่งกับอีกโอ้น้องสาวผมเต็มเลย
ขายแต่เล่มทางอยู่ครับหรือส่ง
เขาเจ้ามาหับอยู่ป่ะ
มันบ่มีตลาด
เขาเจ้ามาหับบ่แม่
มันบ่มีตลาดบ่มีไผมาเอา
ว่า
มาเอาเลย
ขายอยู่ข้างทาง
ครับ
ช่วงก่อนปีใหม่นี่มันสิได้ขายดียายปลูกแปลงนั่นแปลงเดียวกับข้าวโพด ผักเครื่องแปลงกับข้าวโพดเครื่องแปลงนั่นได้
แต่ ปีที่เราได้จักบาทแม่
เกือบ 50,000
50,000
เกือบให้เดียวนะ ผักเครื่องหนึ่งกับโพดให้หนึ่ง
ครับ
คือหัว 50 60ก็ได้40
อืม
30นี่ปลูกรุ่นนี้มันมือสองแล้วมันบ่ดอกไง
มีข้าวโพดหวานเนาะครับนี่
พี่ออเดอร์ไปขายอยู่เพื่อนว่า
พี่ออเดอร์ไปขาย
เต็มทุกเมื่อเลย
ถ้าไปตลาดนี่ก็ขายง่าย
ครับ
ของแม่นี่ถ้าขายส่งจักบาท20 บาท 30 บาทบ่20
9 บาท
บาท
ดอกใหญ่ก็เศร้า
ไปขายต่ออีก 30 นะ
ท่านมารับไปขาย
แม่
เมื่อยักถุงว่า
กันรับดอกนี่กันดอกใหญ่ก็30 40
ครับ
แล้วแต่ดอก
ก็พอได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้านอยู่เลย
คือไปเลยเนาะแบก
อืม
ใส่ลังรถมานำ
บอกก็สั่งออเดอร์เอา
ลูกอยู่ไสลูกอยู่ไส
ผมอยู่มุกดาหารครับ
เพิ่นนี่อยู่มุกดาหารครับ
ผมเมื่อสู่แรงสู่อันสู่วันศุกร์
บ่
แม่ครับวันจันทร์ผมก็มา
แล้วอยู่ไส
นี่เพิ่น พัดมาให้กินหมู่บ้านพุ่นนั่นครับผมก็เลยขี่มาเบิ่ง
ตอนนี้วิไลเฮานี่แหละ
โอ้อยู่วิไลมีลูกสาวอยู่เด้อยู่วิไล
นนสูงนี่ครับ ไอเบนก็ไปเรียนหันไอเบน
ไอ้เบนเรื่องอะไรกันเนี่ย
โซติกานะหลานโซติกาแน่
ครับไอเบน
มัทันยู
คือต้อง
อยู่
มีแม่แล้วก็แถม
ถนนยังก่อนนี่
แถมได้ลูกแถม
เฮ้ยคนต่าง ถนนอัน เขมราชครับยังก่อน เขมราช อำนาจเขมราชเนาะนี่
ข้างในครับ
อยู่บ้านน้องแฝกครับ มาเด้อพี่น้องมาซื้อ
คุณแม่ใจดีครับคุณแม่ใจดี
ถือ
แม่ใจดีแล้วเอาพัก
รถแรกแจกแถมมาคุณแม่ใจดีครับ
จ้า
โอ้ยเราแถมให้ผมมาเด้มื้อเช้า ผมมาซื้อ
เดี๋ยวยืมกันนะ
เรียกเอาลูกเรียกเอา
ผักสดๆ
เอาแล้วกูใจเอา กินขอแรงน้ำแรง ไม่พักเดียวมาแรง
มึงเอาลงไปนี่ก็ได้ยังว่าคุณน่ะ
เอายีก่อนซ่อน
วันซ้อน
เอาครับ
มันงามเนาะ
ข้างทางข้างในเอาเจ้าคือว่าเจ้าสวนเจ้าว่างหันนี่ เจ้าคือมาซื้อ
ครับเหนียวออกมาขาย
เฮ้ยครูบาเจ้าคือ
เอาออกมาขายแล้วว่าซั่น
เอาออกมาขายครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าตรงนั้นจะเป็นแหล่งผลิต อันนี้เป็นแหล่ง packing นะครับแล้วก็ส่ง
ถามที่ล่ะแม่มีลูกสาวบ่
การตลาดถ้าผมมีอย่างไรครับเพราะเสียวลูกสาวงามมาควัก
โอ้ลูกสาวบ่ เดี๋ยวตัวนี้แถมให้ลูก
การตลาด
ควัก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 ลงมาแล้วรถมา
แถมให้เห็นบ่
อ้าว ถูกครับนี่คุณแม่
จ้า
ปีที่เราได้จักแสน
อันไหนพี่บ่
แมนแค่เลย
โอ้ยมันก็ได้อยู่ล่ะก็กินไปน้ำเนาะก็แสนสองแสนก็บ่ว่าแหละ
ได้จักหมื่น
อย่าลืมมันเขาดิ
ว้าย
จ้าเดี๋ยวลืมมัน
อย่าลืมมันเนี่ย
ลืมก็กลับมาอยู่ร้านยายแล้วว่าซั่นติ
อืมครับ
ผู้ต้องนี่เราว่าเรามีลูกสาวอยู่จีบเอา
เสียดายเนาะ
แต่ว่าเขาสวนซอยเรา
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่อยู่
มาเด้อมาหัวสวนซอยยาย
บ้านน้องแฝกเนาะครับถนน เขมราช
อำนาจ
อำนาจครับ
ก็บ่อยู่ดอก
ถนนเขมราชอำนาจครับ
เปิดมาเป็น
ขายถูกๆครับ
ผลิตของ ชาวบ้าน
พี่ออเดอร์กลับบ้าน
เที่ยวเลยครับ
ไม่ใช่ CP ไม่ใช่บริษัท
รถแรกแจกแถมครับ ไป
แรงกับเบิดเลย
อยู่ในห้างเขาว่า
เออ
ต่อเขาบรถเลย
อบตมา
ตัวนี้ทั้งรถทั้งแถมเลย
อันนี้50 บาทครับ
นั่น
ได้หรอบ่
50
ใจยัง
50 บาทครับ
บาทผม 50 บาท
ใจยังนี่
ย่างจ้า
ยัง
ให้มาครับมาแล้วครับ
นี่ครับ 100ครับ
50 บาทครับ
ครับผม
ขอบคุณครับแม่คุณแม่ใจดีครับ
เอา กินจ้า แมน
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเลยครับเลย
เจ้าหน้ามันหยุด
เช้าหน้ามันหยุดครับ
เจ้าหน้ามัน
อันนี้หาชิมนะครับเนาะ
จ้า
เอาครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ ช่องต้องแตง Channel ครับ
แตง Channel ครับบ่ได้ค่อยลงคลิปปานใดดอก เดี๋ยวมึงกิน
ครับ
ตัดมาแรก
ตัดแรงพอดี
ตัดน้ำมัน